ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามากินไก่เบตงนะฮะซึ่งไก่เบตงนี่ก็ ผมก็ยังไม่เคยกินแต่เขาบอกรสชาติดีมากนะครับแล้วก็ราคาแพงด้วยส่วนมากเมื่อก่อนเวลากินไก่เบตงนี่ก็ต้องไปที่นู่นอ่ะอำเภอเบตงนะฮะที่ยะลาแต่ตอนเนี้ยผมมาเจออยู่ร้านหนึ่งนะครับอยู่แถวๆบางพลีนะครับชื่อร้าน โอเจ้เบตงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าไก่เบตงรสชาติเป็นยังไงบ้างแต่ที่นี่ก็มีอาหารเยอะนะมีก๋วยจั๊บมีหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันโอเคครับ ผมเนี่ยได้ดูในคลิปมาเห็นเขาบอกอร่อยมากนะครับก็เลยวันนี้ก็อยากจะมาลองทานดูเปิดมากี่ปีแล้วครับที่นี่
ที่นี่ประมาณปีกว่า
อ๋อปีกว่าแล้วเหรอครับเห็นทราบว่าเป็นคนที่เบตงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีร้านอยู่ที่เบตงด้วยนะ
ใช่อ๋อตอนนี้ปิดไปแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีคนสานต่อก็เลยต้องเปิดที่นี่
อ๋อก็เลยมาเปิดที่นี่
ใช่ค่ะ
นะครับก็ผมดูในคลิปมาบอกอร่อยมากวันนี้ก็เลยดั้นด้นมา
ค่ะ
หาจนเจอเดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่นี่เปิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่าเปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันจันทร์วันหนึ่ง
อ๋ออยู่เป็นจันทร์เปิด8โมงถึง3โมง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองชิมดูเห็นแบบโอ้โหมีอาหารหลากหลาย
ค่ะก็คือตามเมนูนี้เลยค่ะตามเมนู
เยอะมาก เลยครับ คุณพี่นี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ซีค่ะซอโซ่สระอีค่ะ
คุณพี อ๋อถ้าเกิดเวลามานี่ต้องโทรมาจองล่วงหน้าก่อนไหมหรือว่า walk in เข้ามาได้เลย
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็โทรมาแจ้งก่อนส่วนเรื่องไก่ไก่จะหมดก่อน
ต้องโทร
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าช่วงกลางวันช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ก็คนเยอะโทรมาก่อนถ้าเกิดวันธรรมดาแบบนี้ก็
ค่ะ
walk in เข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วส่วนมากไก่ก็จะหมดก่อนไก่นี่เอามาจากเบตงเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนเลี้ยงก็ต้องเป็นคนเบตง
อ๋อเป็นคนเบตง
ค่ะเขาจะรู้ถึงสมัยก่อนเขาเลี้ยงกันยังไงค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่คนจะกินไก่เบตงนี่ต้องไปที่เบตงเลย
ใช่ค่ะ
ตัวเท่าไหร่ครับไก่เบตงที่ต้มแล้วที่นี่
ต้มแล้ว1,900ค่ะ
1,900 โอ้ก็โอเคเดี๋ยวผมลองทานดู
ใช่ค่ะ เนื้อหนังหนึบนุ่ม
หนุบนุ่ม
จะไม่เหนียวถ้าเหนียวไม่ใช่เลยไก่เบตง
ยังไม่เคยทานเลยเดี๋ยววันนี้จะลองทานดูไม่รู้ฟันจะหักหรือเปล่ามันต้องดึงเนี้ยนุ่มใช่ไหมครับโอเค
นุ่มนุ่มเหนียว หนังนี่หนึบ
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทานข้าวขอบคุณมากครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ร้านอาหารใหญ่ๆก็ไม่มีแล้ว
อันนี้หากินยากนะมันคืออะไรครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
น้ำจิ้มกุยช่าย
อ๋อน้ำจิ้มกุยช่ายเหรอฮะอ๋อ
ค่ะต้องทานกับไก่ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ต้องทานกับไก่
อืม
ใช่ค่ะใช่
เบตง อ๋อ
ขึ้นช่ายนะ
แล้วก็อันนี้บะหมี่คอมโบ
คอมโบที่คนสั่งมากที่สุดก็คือตัวนี้มาก่อนเลย
สองอันนี้
อ๋อสองอันนี้คอมโบกับ
ใช่ใช่
แล้วก็ตามมาด้วยก๋วยจั๊บ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้อะไรอะไรขาวนะ
เส้น เตี๋ยวขาว
เตี๋ยวขาว
เกี๊ยวขาว
ใช่ค่ะ
น่ากินอันนี้ก็ต้องมาจากที่
ยะลา
ยะลาเหมือนกัน
ค่ะใช่
อืม
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวกินเส้น
ลองชิมดูฮะ
ที่ทานผมทานแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมสั่งกลับบ้านด้วย
ได้ได้
ฝากเอาไปฝากลูก
มีใครอยู่เกาะสมุยก็ทานที่เกาะสมุยได้เพราะตอนนี้เพิ่งเปิดวันที่
อ๋อ
29 มิถุนา
ร้านเดียวกันกันเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะเพราะลูกสาวไปช่วยอยู่ที่นู่นแต่เมนูไม่ได้มากขนาดนี้
อ๋อ อ่า
เมนูที่เกาะสมุยก็มีคอมโบ
อ่า อ่า
แล้วก็ไก่เบตงแท้
อ่า
ค่ะ
อ่า
แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
อ่า
ค่ะ
อ่า
เซ็นเลยค่ะ
อันนี้จานเล็ก นะครับจานนี้ก็ประมาณ350นะครับ
ขอบคุณค่ะ จะ review จานเลย
แล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะ
แล้วก็นี่อะไรนะ
ดีแล้วมามันธรรมดาหมด
ไม่งั้นที่จอด
ถ้าเสาร์อาทิตย์มันยุ่งวุ่นวาย
อันนี้อะไรเขาอะไรเผือกนะ
ข้าวหยกเผือก
เกาหยก
ข้าวหยกเผือก
อันนี้คือข้าวหยกเผือกนะฮะ
ข้าวหยกเผือกนี้จานละ150 บาทนะครับ โบ้นะฮะอันนี้ก็จานละ80 บาท นะครับบะหมี่คอมโบส่วนก๋วยจั๊บก็80 บาท นี่ก็เรียกเตี๋ยวขาวจานละ40 บาท
ก็คือเส้นที่มาจากเบตงเลยที่เขาบอกตะกี้ก็จะลองชิมดู
อันนี้คือ เกาหยกเผือก
น้ำก็ น้ำออกเค็มๆนิดๆนะฮะน้ำออกเค็มๆนิดๆแต่ผมว่าถ้าไปกินกับไก่อันนี้คือไก่เบตงนะฮะแล้วก็ ผมว่ามันน่าจะพอดีกันอยู่ มันอร่อยอย่างนี้นี่เองเนื้อมัน นุ่ม ครับหนังมัน กรุบ จะว่าเหมือนไก่บ้านก็ไม่ใช่เนื้อมันจะดีกว่านะครับแต่เมื่อกี้ ทางเจ้าของเขาบอกว่าให้กินกับอันนี้ ให้กินกับน้ำจิ้มซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะเติร์ด
กุยช่าย
กุยช่ายเขาบอกเนี่ยกุยช่ายเมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วกุยช่ายเนี่ยอร่อยมาก
กุยช่ายสั่งตรง กุยช่าย
กุยช่ายเนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวลองกินกับกุยช่ายดู
กุยช่ายเบตงแท้ ซึ่งหากินไม่ได้นะ
เฮ้ยกินอันนี้หนังเยอะนะอร่อยหนังมันจะกรอบแล้วนุ่ม ใช้ได้ครับใช้ได้เลยมีเกี๊ยวนะฮะจะมีเกี๊ยวกุ้ง อันนี้จะเป็นหมูกรอบหมูแดงนะครับเดี๋ยวลองชิม นิดนึงเกี๊ยวกุ้ง เดี๋ยวผมลองชิมเส้นดูก่อน บะหมี่คอมโบ ก็โอเคเส้นก็โอเคฮะแต่ลองดูหมูกรอบนะ ต้องกินพร้อมกันถึงจะอร่อย หมูกรอบกับบะหมี่คอมโบ เส้นบะหมี่ก็เล็กๆเหนียวนุ่มดีฮะก็โอเคใช้ได้ เลยครับแล้วก็อันนี้จะเป็น อะไรนะเผือกอะไรนะ
ข้าวหยกเผือก
อันนี้เป็นข้าวหยกเผือกนะครับ อ๋อข้าวหยกเผือกอ๋อ
น่ากินเลย
ข้าวหยกเผือกนี่จะเป็นหมูสามชั้นตุ๋นนะฮะ อ๋อทีแรกผมนึกว่าเป็นเผือกโอ้โห ตายแล้ว นึกว่าเป็นเผือกคือหมูสามชั้นตุ๋นอ๋อนี่เป็นสไตล์ของเบตงนะฮะข้าวหยกเผือก
คือเผือก
ไหนเผือก อ๋อนี่เผือก อ๋อมีเผือกกับหมูข้าวหยกเผือกอันนี้ผมลองกินหมูดูก่อนหมูสามชั้น อร่อยรสชาติออกหวานเค็ม หวานเค็มหอมนะฮะถ้ากินกับข้าวอ่ะผมว่าน่าจะพอดีแต่ถ้ากินเปล่าๆนี้มันจะออกหวานเค็มนิดนึงนะครับแล้วก็ อันต่อไปเนี่ยแหละ
มีเส้นเตี๋ยวขาว
เตี๋ยว ขาวนะครับเตี๋ยว
เส้น
ขาวอันนี้
เส้นที่มาแบบส่งจากเบตงเลย
จะเป็น อันนี้เส้นมาจากเบตงเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ซีอิ๊วอาจจะมีสูตรอยู่เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะครับสูตรของซีอิ๊ว เส้นก็คือเส้นใหญ่อะแต่เขา เหนียวนุ่มแล้วก็ เหมือนกับมีเอาง่ายๆคือเส้นใหญ่ใส่ซีอิ๊วแล้วกันแล้วก็เหนียวนุ่มแล้วก็มีกระเทียมเจียว นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือชื่อร้านด้วยนะครับเป็นก๋วยจั๊บ โฮเจ้นะครับก๋วยจั๊บโฮเจ้ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้เติมเครื่องไม่ได้อะไรนะฮะขอชิมน้ำดูนิดนึง ก็คือก็ก๋วยจั๊บเนี่ยนะฮะก๋วยจั๊บ ก็ต้องเติมเครื่องนะพวกก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยจั๊บพวกนี้ต้องเติมเครื่องหอมก็จะมีหอมกระเทียมอยู่ นะครับไอ้หอมพริกไทย ก็โอเคครับวันนี้เราก็มาทานร้านไก่เบตงนะฮะชื่อร้านโหเจ้เบตงนะครับก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยมากนะครับมีกับข้าวหลายๆอย่างเลยนะครับใครผ่านมาหรือแวะมาทานก็มาได้เลยปักหมุดมาได้นะครับปักหมุดที่ร้านโหเจ้เบตงมาได้เลยแล้วข้างๆนะครับก็จะมีร้านกาแฟ เป็น coffee อีกร้านหนึ่งชื่อร้านฟิล ฟินฟิลนะครับซึ่งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
หอมค่ะ หอมค่ะ
ไปดูกันเลย หนาวจนหมอกมาเต็มแล้ว